ครับก็เดี๋ยวเราจะมาจุด MSR แบบแก๊สนะครับ ใช้แก๊สกระป๋องนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวแปลงแล้วนะครับ กางขาเตาออกนะครับ เอาอะแดปเตอร์ สวมนะครับ ล็อก ก็ ตัวนี้ขันเข้ากับ อะแดปเตอร์ แปลงแก๊สกระป๋องนะครับ หาซื้อได้ ทั่วๆไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ แก๊สนี่จะจุดง่ายนะครับ จุดง่ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้อง รอ เผาเจนนะครับ ก็คือเราเปิดแก๊สนะครับ ด้วยวาล์วตัวนี้นะครับ เปิดแก๊สแล้วก็จุดได้เลยนะครับ หรี่หรือเร่งด้วย วาล์วที่หัวถังเลยนะครับ ตัวนี้สามารถ หรี่แก๊สเร่งแก๊สได้นะครับ ครับก็ การปิดนะครับ การปิดก็คือ ปิดการใช้งานของเตาก็คือปิดแก๊สเลยครับ ก็ เดี๋ยวระบบเขาก็จะดึงแก๊สภายในท่อไปใช้ จนหมดนะครับ แล้วเขาก็จะดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ